ก็สวัสดีครับพบกับผมช่อง L R story กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาวันนี้นะครับผมจะพามาดู อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้า ISUZU MU7 นะครับเป็นรถของผมเองเผื่อบางท่านแบบ อยากได้รถมือสองนะครับเจ็ดที่นั่งแล้วมองเจ้าตัว ISUZU MU7 อยู่นะครับ อยากรู้ว่า อัตราการประหยัดน้ำมันการสิ้นเปลืองนี้มัน เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ผมจะไปเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ ตอนนี้น้ำมันมีอยู่ ประมาณไม่ถึงขีดนะครับตีไปขีดหนึ่งเดี๋ยวผมจะเติมเต็มถังว่า เอ่อเติมเต็มถังไปกี่ลิตรแล้วผมวิ่งไปถึงบ้านนะครับผมจะไปต่างจังหวัดนะครับตอนนี้ถึงบุรีรัมย์ กี่กิโลแล้วผมจะเติมเต็มถังอีกที่หนึ่งนะครับแล้วเอาตัวเลขมาหารเฉลี่ยกันดูนะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกว่ารถผมมันก็ไม่ได้เดิมซะทีเดียวนะครับมันก็มี
Okay.
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กนะครับยางเดิมมันเป็นสองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหกตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับก็เฟืองท้ายเดิมเป็น สี่จุดหนึ่ง ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น สามจุดเจ็ด นะครับก็
Okay.
มีท่อมีกรองอากาศนะครับเทอร์โบเดิมนะครับก็มี remap remap โดยตัวผมเองนะครับก็มาดู
Okay.
ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงปั๊มแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันเต็มถังว่ามันจะ หมดไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเข้าปั๊มเอสโซกันนะครับ เอา บี เจ็ด เต็มถังครับ อ่าผมก็จะเติมเป็น บี เจ็ด นะครับเต็มถังเลยนะครับตอนนี้น้ำมันผมก็มีอยู่ ไม่ถึงขีดนะครับ เกือบจะขีดหนึ่ง ก็เต็มถังนะครับ ตอนนี้เด็กปั๊มยังไม่มาเอาหัวจ่ายออกนะครับมันก็อยู่ที่ห้าสิบลิตรนะครับ พันเจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาทยังไม่กดนะครับตอนนี้น้ำมันอยู่ที่ราคา สามสิบสี่จุด เก้าเก้า อะไรมองไม่เห็นนะครับเก้าห้านี่แหละครับ เดี๋ยวรอดูว่าตอนที่เขากดเอาหัวจ่ายออกมันจะเท่าไหร่ ก็ พันแปดร้อย นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ พันแปดร้อย บาทนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ เพราะว่าน้ำมันผมก็มีอยู่เกือบเกือบขีดนะครับผม
น่ารัก
ครับหลังจากเติมน้ำมันเสร็จนะครับ ผมก็ได้ตั้ง จี พี เอส นะครับ ไม่ได้ตั้ง จี พี เอส เพื่อนำทางนะครับ เพราะว่ากลับบ้านตัวเองมันมันจำทางได้อยู่แล้วนะครับ
ทางตะวันออกเฉียงใต้ ถนนถนนสมุทรปราการ สามศูนย์สองสาม และเลี้ยวซ้ายหลังจากโลตัส
มันจำทางได้อยู่แล้วนะครับ บ้านตัวเองแต่ที่ตั้ง จี พี เอส ก็เพื่อ ดูความเร็วนะครับ ดูความเร็วที่มัน ดูความเร็วจาก จี พี เอส นะครับ แล้วก็ระยะทางจาก จี พี เอส นะครับ ว่าเราวิ่งไปกี่กิโลที่ความเร็วเท่าไหร่ ทำไมผมไม่ดูที่รถเหรอครับ เพราะว่า รถผมมัน เฟืองท้ายไม่เดิมครับ ไมล์มันแข็งกว่า จี พี เอส อยู่ประมาณ สิบ ถึงเกือบ สิบห้า ครับ สิบ กว่าๆครับ ก็เลยมันดูจากรถไม่ได้นะครับ ถ้าดูจากรถน่ะระยะทาง สี่ร้อยเนี่ยรถผมมันจะขึ้นอยู่ประมาณสัก สามร้อยหกสิบ กว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับ มันคือไมล์มันแข็งกว่า จี พี เอส นะครับ โดยปกติแล้วตอนที่ มันเป็นยางเดิมนะครับ สอง สี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบหก อันนั้นมันจะอ่อนกว่า จี พี เอส อยู่ สิบ นะครับ โดยประมาณนะครับ อยู่อ่อนอ่อนกว่า จี พี เอส อยู่ สิบ ซึ่งน้ำมันถังหนึ่งเนี่ยมันวิ่งได้อยู่แล้ว เจ็ดร้อย เกือบ แปดร้อย โลนะครับเพราะถ้าดูจากนี่นะครับ อย่าลืมว่าไมล์มันอ่อนกว่า จี พี เอส นะครับ พอเปลี่ยนยางปุ๊บ เป็น สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กนะครับ อ่า ไมล์กับ จี พี เอส ตรงกันเป๊ะเลยครับ ทีนี้น้ำมันก็ลดลงมาเหลือดูที่หน้าจอนะครับ เหลือแค่ หกร้อย ปลายๆนะครับ มันก็หายไป ทีนี้ดูไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าไมล์แข็งกว่า จี พี เอส ดูที่จอไม่ได้แล้วต้องมาดูที่ จี พี เอส จริงๆ มันคือระยะทางจริงๆที่วัดด้วย จี พี เอส นะครับ ไม่ใช่ระยะทางที่วัดด้วย ไมล์ของรถนะครับ เพราะว่าไมล์รถบางคันก็อ่อนกว่า จี พี เอส บางคันก็ แข็งกว่า จี พี เอส นะครับ ส่วนมากถ้าเป็นรถเดิมโรงงานมันจะอ่อนกว่า จี พี เอส นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาไว้ดูรถผมมัน คือถ้าความเร็ว แปดสิบ ที่ ที่หน้าไมล์นะครับ ความเร็วรถจริงๆมันเกือบร้อยแล้วนะครับ ความเร็วหน้าจอเนี่ยอยู่ แปดสิบ แต่ความเร็วที่ จี พี เอส เนี่ยมันขึ้นอยู่ประมาณ เก้าสิบ ครับ เก้าสิบ กว่า เก้าสิบสอง ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันอะไรเรียบร้อยตั้ง จี พี เอส เรียบร้อยก็เดินทางกันครับผม ครับเอ่อตอนนี้เราก็วิ่งกันมาประมาณสี่ร้อยกิโลแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่ง เหลือบไปดู จี พี เอส นะครับว่ามันไม่ได้มีระยะทางสะสมให้เรานะครับ ไม่ได้มีระยะทางสะสมให้ มันมันบอกแค่ระยะทางที่อีกกี่กิโลเมตรจะถึงจุดหมายนะครับตอนนี้อีกประมาณเจ็ดสิบกิโลจะผมจะถึงบ้านนะครับ
Okay.
ก็วิ่งมา เรื่อยๆนะครับก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ร้อยสิบนะครับร้อยสิบ ร้อยยี่สิบไม่เกินนะครับที่ ที่หน้า ไมล์ของรถนะครับแต่ว่าความเร็ว จี พี เอส มันก็จะอยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่าร้อยสามสิบนะครับ ที่นี่นะครับที่
สอง สองสอง
ที่หน้าจอเรือนไมล์ของรถมันอยู่ที่ร้อยสิบนะครับแต่ไอตัวนี้มันอยู่ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบกว่านะครับร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณนี้นะครับมันแข็งกว่า จี พี เอส อยู่ประมาณสิบนะครับเรือนอ่า ไอ้มันอ่อนกว่า จี พี เอส อยู่ประมาณสิบนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับก่อนปั๊มสุดท้ายนะครับก่อนที่จะ เข้าบ้านนะครับผมก็จะเติมน้ำมันเต็มถังอีกรอบนะครับแล้วก็เราจะมา บวกลบคูณหารกันดูนะครับว่าอัตราสิ้นเปลืองของเจ้า MU7 เครื่อง สามพัน วี จี เอส เกียร์ออโต้คันนี้นะครับมันจะ มีอัตราบริโภคน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ ใครบางคนที่แบบมองหารถ มือสองเจ็ดที่นั่งอะไรแบบนี้นะครับเป็น เป็น แนวทางในการเลือกนะครับตัดเป็นแนวทางในการเลือกในการตัดสินใจนะครับที่จะ ไปซื้อรถ มาใช้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีปั๊มสุดท้ายก่อนที่จะ ถึงบ้านนะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับจน อ่านี่จะถึงปั๊มสุดท้ายก่อนที่จะเข้าบ้านแล้วนะครับก็ บ้านผมออกจากตัวเมืองไปประมาณยี่สิบกิโลนะครับปั๊มปั๊มสุดท้ายแล้วนะครับเป็นปั๊มปตท.เดี๋ยวเราจะเข้าไปเติมน้ำมันกันนะครับตอนนี้น้ำมันที่เติมมาเต็มถังจากสมุทรปราการมานะครับเหลืออยู่ครึ่งถังนะครับ ระยะทางที่ตัวรถไม่ได้เซ็ตนะครับเดี๋ยวไอเดี๋ยวผมจะจับระยะจาก จี พี เอส เอาเลยนะครับว่ามันเท่าไหร่เพราะว่า อ่า จี พี เอส ที่เปิดมามันไม่มีระยะทางที่วิ่งสะสมให้นะครับ มีแต่ระยะทางที่แบบกี่กี่กิโลที่จะจะถึงจุดหมายนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันแล้วเราจะ จับจากปั๊มน้ำมัน นี้ไปหาปั๊มน้ำมันเดิมนะครับที่เราเติมมาครั้งแรกว่ามันกี่กิโลนะครับแล้วเราจะมาสรุปกันนะครับผม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์เจ็ดสี่
เอา บี เจ็ด เต็มถังครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า วิ่งมาแล้วเราใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เราวิ่งจากปั๊มนู้นมาถึงปั๊มนี้นะครับ ปั๊มสุดท้ายก่อนที่จะเข้าบ้าน มันระยะทางทั้งหมดมันกี่กิโลนะครับผม ระยะทางจาก
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลข สองศูนย์เจ็ดสี่ และเลี้ยว
ระยะทางจากปั๊มที่เราเติมน้ำมันมาครั้งแรกนะครับ ที่เราเติมไปรอบแรก หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เต็มถังนะครับ เมื่อแล้วเราวิ่งมานะครับ สี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร จี พี เอส นะครับ ไม่ใช่ จากตัวรถนะครับ ไม่ได้ดูจากหน้าไมล์ของรถ อันนี้คือจาก จี พี เอส นะครับ สี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลนะครับ ใช้น้ำมันไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด ลิตรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาสรุปให้นะครับว่า เอ่อ มันอัตราการกินน้ำมันมันเท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขับรถกลับบ้านก่อนนะครับผม พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนึงครับผม ก็สวัสดีตอนสายๆนะครับ กับบรรยากาศบ้านเกิดของผมเองนะครับผม เพราะว่าตื่นเช้าไม่ได้นะครับ เมื่อคืนก็มาถึงดึกเอาการเหมือนกันนะครับ ก็เรามาสรุป กันนะครับว่าเจ้า MU7 เครื่อง สามพัน วี จี เอส เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้มันกินน้ำมัน กี่กิโลลิตรนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่มองหารถมือสองหรือว่ามองเจ้ารุ่นนี้อยู่นะครับผม ระยะทางที่เราจับกันเมื่อคืนนะครับ วิ่งมาทั้งจากปั๊มที่ผมเติมน้ำมันปั๊มแรกเต็มถังนะครับ แล้วก็วิ่งมานะครับ สี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ อ่า หมดน้ำมันไปมา มาถึงปั๊มที่เราเติมเต็มถังอีกรอบนะครับ หมดน้ำมันไป สามสิบเอ็ด ลิตรนะครับ ก็เอา สี่ร้อยสิบเอ็ด ตั้งนะครับ เอา สามสิบเอ็ด หารนะครับ อ่า ออกมาก็กินน้ำมันอยู่ที่ สิบสาม กว่าๆนะครับ สิบสามจุดสองห้า ก็คือตีเป็น สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็วิ่งที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ยืนพื้นแต่มันจะไม่เกิน ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่หน้าจอรถผมนะครับ อย่างที่บอกไมล์มันแข็งนะครับ เพราะว่ารถมันก็ไม่ได้เดิมซะทีเดียวก็มี เฟืองท้ายมีรีแมปมีท่อมีกรองอากาศอะไรนะครับ เป็นสเต็ปใช้งานสเต็ปรถบ้านนะครับ ไม่ได้เน้นซิ่งอะไรมากมากมายนะครับ เอาเอาให้วิ่งได้กระฉับกระเฉงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นภาพมุมสูงของบ้านเกิดเองนะครับ ถือโอกาสบินทดสอบโดรนไปด้วยนะครับผม เพราะว่าไม่ได้บินนานนะครับ บินในเมืองสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจจับเอานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับในการเลือกซื้อรถมือสอง หรือว่าแนวทางการ เซ็ตรถให้มันประหยัดน้ำมันหรืออะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็คือถ้ามันวิ่ง แปดสิบเก้าสิบ มันอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม